ในคลิปนี้ผมมาสอนวิธีการ Solo Trial หนึ่งหาตัวละครเอสเดแบบเข้าใจง่ายจะเป็นไง ไปดู โอเคนะครับผมก็คลิปนี้นะครับน่าจะเป็นคลิป short แล้วก็คลิปสำหรับ TikTok นะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคลิปหลักนะครับอยู่ใน YouTube สามารถเข้าไปในหน้าโปรไฟล์แล้วก็กดลิงก์ YouTube ได้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับในคลิปนี้เนี่ยคลิป short เนี่ยผมก็จะบอกนะครับหลักการในการลงโซโล่นะครับผมจะมีอยู่ สาม ปัจจัยหลักๆนะครับผมก็คือหนึ่งนะครับการชนะธาตุนะครับผมเจ้าด่าน Trial หนึ่งเนี่ยเป็นด่านที่มีธาตุสีฟ้านั่นเองนะครับผมก็คือเป็น blue นะซึ่งหมายความว่าธาตุสีเขียวเนี่ยชนะธาตุนั่นเองนะครับผมก็คือเราจะต้องเอาตัวธาตุสีเขียวไปนะครับผมผมก็จะแนะนำเป็นอุนกิล่าและก็โบลี่นั่นเองนะครับผมอ่ะอย่างต่อมานะครับข้อที่ สอง ก็คือการทำลายโล่นั่นเองนะครับผมตัวที่มีโล่เยอะๆนะครับผมเราจะใช้ สอง ตัวหลักๆก็คือโซโลและก็อูริวนั่นเองนะครับผมสามดาวนี้เลยบอกเลยว่าดีมากๆโซโลในตัวดีมากๆนะครับผมยังไงก็ต้องเอาไปนะและอย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือตัวตังอันนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับตัวตังขอแค่อัพเยอะสักหน่อยนะครับผมให้ตัวตังมีโล่อ่ามี trait ทองยิ่งดีเลเวลเยอะยิ่งดีนะครับผมแล้วก็ stat เยอะยิ่งดีนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับสามเทคนิคในการลง Solo Trial หนึ่งหาตัวละครเอสเดใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตามใน YouTube ด้วยนะครับและใครที่สงสัยสามารถคอมเมนต์มาได้เลยคลิปนี้ไม่มีแล้วครับผมไว้เจอกัน
บริการ All Star Tower Defense X ต้อง Nemo Shop